สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวบล็อกบั้งไฟให้เบิ้งนะครับ เป็นบล็อกหกหุนที่เก้าแล้วครับแต่ว่า มันจะมีบาร์ครับบัดนี้นี่ นี่ เป็นบล็อกมีบาร์ครับผมนี่ ลูกค้ามันสร้างไปมันจะไปสวมใส่บล็อกท่อสองนิ้วครับเนี่ย เนี่ยแบบนี้แหละครับนี่ หนาหนาสี่สี่จุดห้าห้ามิลนะครับหนาห้ามิลครับผมนี่ความหนาของมัน ยาวสี่สิบห้าเซนครับผมเนี่ย ใส่ฝานี่ ผมมีน็อตใส่ที่เก้าลานี่ ใส่น็อตต่อไป เนี่ย ใส่น็อตแล้วจะเป็นแบบนี้แหละครับนี่ ประมาณนี้ครับ <coughs> มีหัวบล็อกกันน้ำแหละครับนี่หัวบล็อก หัวบล็อกอย่างงามเลยครับนี่ ก็มีสากกึ่งอย่างดีแหละครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เนี่ย กึ่งอย่างดีครับนี่สิไปเพิ่นสิไปอัดท่อไอ้ตาเสือครับ ท่อให้ร่อนเท่านี่แหละครับท่อตาเสือพร้อมเนี่ย มันต้องกึ่งครับไม่มีเขาหู้ท่อตาเสือได้ครับ ยังสวยงามครับ มันก็ยาว ยาวห้าสิบห้าสิบเส้นแหละครับนี่ เงยเรียบร้อยครับ ยางงามเลยครับ เรียบร้อย ที่เป็นชุดสามหุนก็มีนะครับนี่ชุดสามหุนเนี่ย สามหุนก็กึ่งให้เรียบร้อยครับชุดสามหุนครับนี่ ค่าบนสร้างครับนี่ สามหุน เนี่ยสองหุนก็มีครับนี่ขนาดสองหุนครับ ผมไม่ได้ออกไปซื้อเหล็กครับเหล็กกันเบอร์สิบสองมิลไม่ได้ออกไปครับก็เลยเอา เหล็กของสามหุนแหละกึ่งให้เพิ่นเลยครับนี่ นี่ยางงามเลยครับ สามหุนเนี่ยสองหุนนี่ทอน พอทำนี่ครับต่อสองหุนนี่นี่ แง่เข้าไปนี่ ทอสองหุน น้อยนิดเดียวครับทอสองหุนครับ นี่ นี่ก็จะเป็น ทอสามหุนละครับนี่นี่นี่ สามหุนอย่างนี้นี่นี่ครับนี่ พูดละครับกึ่งบักเง่าเลยครับผมกึ่งไป เก็บไปนี่ นี่ครับสามหุนครับนี่ แถวเลยครับ นี่จะเป็นแบบนี้ก็มีครับนี่ เนี่ย ว่าเป็นไฟกินแล้วครับกับไปยอดมันสั่งลูกค้าเพิ่นสั่งละ หาจังกด เพื่อนๆก็ได้เขามาเบิ่งสนใจก็โทรมาได้ครับ เบอร์โทรผมที่ผมเคยให้ไว้ล่ะครับศูนย์แปดศูนย์เก้าล่ะครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับมื้อนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ